อีสาน
ไม่มันเหมือนแบบอารมณ์คนไม่ฟิตอะ
เกี่ยวว่าคนฟิตมันขึ้นตลอดเวลา
แล้วแม่งแบบนอนน้อยอะไรเงี้ยมันจะมีผล
ขึ้นมาขึ้นมาให้กัน
แดกเยอะแดกเหล้าเยอะเมื่อคืน
สวยงามโหดลูกนี้ เป็นไง
มั่วสัตว์
แม่งเวลายิงมันจะเพี้ยนเลยไปถึง
มีหน่อยมีให้มันหน่อยมีให้มันหน่อย
คือวิ่งอาจจะมีแรงแต่ว่าแบบ
แต่มือไม่นิ่ง
โดน
เออจังหวะมันก็ไม่ได้
ไม่หลบด้วยดีด้วยแทงโดนเลย
เปล่าลง สู้ได้ สู้ได้ ทันทันทัน
ไอ้เหี้ย
กินกับดู
เยี่ยมกัน
สวย
เยี่ยมขึ้น
เฮ้ยหลอกดีเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยดี
โอ้เกือบลอยสัตว์
ปิดสกอร์ไม่ได้
เกือบสวยแล้ว
ดีแล้ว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 
ไปเล็กไปเล็กไปเล็กไป
โอเคเอาตั้ง
เวลามึงเจอไอ้นัดหลอกพวกเดียวกันมึง มึงเลยยิงดิ โอ้โห
โอ้เกินไปมาร์ทไอ้เหี้ย
มึงแม่งต่อหน้าต่อตา
ไอ้เหี้ยขาทั้งตัวไอ้เหี้ยมึงอ่ะพาขึ้นไปเลย
เยี่ยม
เฮ้ย สวย
สวย
นี่แหละการจ่าย
ดีมากการ
การเล่นดีเว้ย
อยากเล่นดีอยากยังไงนะ ดูพี่แจ็คแล้วจะทำตาม มึงจะเล่นดี
โอ้นี่บัฟอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
เท่าไหรเท่าไหร
ไม่รู้ว่ะ เท่าไหร
เฮ้ย เด็กสี่
ไม่
สองเท่าอะไร
แล้วเด็กสี่
เด็กสี่แล้ว
ไม่เจียมไม่เจียม
เด็กสี่แล้ว
สี่สองว่ะ
มึงสองแต้มแล้วนะ
สี่สอง
สี
เฮ้ยห้าสี่
่ ห้าสี่
นับให้ก็ได้ไวะไอ้เหี้ย
มันชวนคุยมันชวนคุยเคลียร์ไปก่อนเคลียร์ไปก่อน
นับให้นับให้นับให้ห้าสี่ก่อนก่อนส่งดูเพื่อนก่อน เวลานะอย่ารีบ ถ้าเป็นคนอื่นกูโดนไปแล้วไม่ได้นัด
เอ้
เฮ้ย
ย
หกห้าหกห้าหกห้า
หกห้า
มีการแข่งขันหรือเปล่าเนี่ย
มาร์ทไม่ทิปไปสักทีไง
พูดพูดใส่กล้องหน่อยพูดใส่กล้องหน่อย
เกาเกาผูกเชือกเกาผูกเชือก
ไหลเทปกูกูยืนเฉยๆเลยนะล้มมาเอ็นขาดนะ
หกห้าหกห้าได้ได้เอ้ย
สวย ร้องไอ้เหี้ย
ไม่ลง
เออมาร์กต้องอย่างนี้แหละต้องยิงเยอะ
ไปไปสามสองสามสองได้เปรียบได้เปรียบ
ไอ้เหี้ยยิงฉลัมเลยเหี้ย
เก็บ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 ช้าไป พาไปเลย เอ้ย ไม่ใช่
เฮ้ยโหเห็นเฟสตายแล้วสามคะแนนสามก้อนสามก้อนเอาสามก้อน
ตีสามไม่ได้แล้วเอาอ้าว
อ้าว
อ้าว
ไม่ได้ไม่ได้
มึงโดนแล้ว
พี่เล่นไปเล่นไป
โอ้พี่แจ็คไม่เล่นเองอ่ะโอ้กลัวกลัวกลัว
ได้ยากไปยาก
เสียเปล่าไหม
กลัว เห็นไอ้บาสตอนกลัว
เสียเปล่าไหมเนี่ย เสียเปล่าวะ
โยนขี้ให้กันโอ้
ต่อยิกไปเลยสัส
มาพี่ว่าคู่เฉยๆวะ
กูจะขึ้นไปแฟนฝั่งนู้นกลัวมันลงไหมทาง
เออ
หน้า หน้าหมอลอยมาเลย
หกห้า
สามแต้ม
ให้การเซ็ตกันเซ็ตลงกันก็แล้วไอ้เหี้ยเด็กเยอะรอเพื่อนรอเพื่อนรอเพื่อน
ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
พาขึ้นไปเลย
พาไปเลย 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 เฮ้ยได้ได้เซตเซตเซต
เอ้ยเอ้ยโอ้ยดีเว้ยโอ้ย
เซตใหม่เซตใหม่
ไม่ยอมแล้วไม่ยอม
สามแต้ม
โอ้ โหเชียร์ยิงก็ยิง
เฮ้ย เราต้องหลากหลาย เฮ้ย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 ครบจังหวะ
เฮ้ยมันใช้ขาเคาะเว้ยไปเราเยอะกว่าเราเยอะกว่าเออเยอะกว่า เฮ้ยเมนเฟลเฟดด้วยเฮีย
เฟด หลังเข้า
นี่ตัวแมนอยู่นี่โห
เฮียเสียแล้ว เรียบร้อย
ก็เป็นนะไอ้สัตว์
เจ็ดหก
เจ็ดหก
กระนั้นมันไม่จับเลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดีแล้วดีแล้ว
หลาย
เลี้ยงมาเลี้ยงมาเลี้ยงมา
หลายเพจจบไม่ได้จะได้
จะให้เขาไปดูนะ
อ๋อไม่เป็นไรเล่นไปเลยส่วนใหญ่มันเป็น
พี่ ถ้าพี่จะพูดน่ากลัว
ขาดยังไงก็ขาดมึงเล่นวันนี้วันหน้าเหมือนกันเล่นไปเลยตัดหลังไป
เปิดเปิดหัวเลยเปิดหัวเลย สามแต้ม
บ้าว
รีบาวด์ด้วย
แป้นชิปแป้นมีทิป
โดดขึ้นได้ บังบังหนึ่งบังหนึ่ง สวย
กลับเฮียกลับตัวยังเข้าไม่ได้นัด
มาขึ้นไปเลย
เออพวกเราแปดเจ็ด
แปดเจ็ดแปดเจ็ด
มาขึ้นไปเลย
ไอคนต้องร้อง
ไอ้กัน
มาขึ้นไปเลย
ไอคนร้องต้องเป็นคนลงเหนียว
มึงไม่ใช่แล้ว คนร้องมันต้องคนขึ้นนี่
เออไปเหนียวเขาร้องแล้วแขก
พี่นุ่นบอกพวกพวกมึงทำอะไรกัน
โกน
ฮะพวกมึงทำอะไรกัน
แปดเจ็ด
เฮ้ย
เกินไปนัด
เฮีย มึงไม่คอมจังหวะ มองเพื่อน สวย
ไม่ได้คืน
คนหนึ่งช้า คนหนึ่งต้มจังหวะไอ้เหี้ยโดน
นั่นเรียบร้อยแล้ว น่าจะไม่หยุดโชว์
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
สามโอ้สอง
ไปเดี๋ยวก่อนดิผูกเชือกรองเท้าอยู่ไปเอาไปเลยเอาไปเลย
ไปพ้นเหี้ยอ้อมตัวไอ้เมดเฮ้ยพี่แจ็คไอ้เก่ามันต้องอ้อมตัวไอ้เมด
เฮ้ย เฮ้ย
จบเอง จบเอง จบเอง
เอ้ยนี่นี่คนจบอยู่นี่เอ้
เฮ้
ย
ย
สิบ
สิบเจ็ด
เจ็ด
โอ้ยเกินครับ
เอ้ยอ้อมตัวไอ้เมด
เนี่ยมึงเล่นกันเร็วหน่อยนัดมึงไม่เกรงใจเพื่อนเลยนะ
ไอ้เมดเฉยๆเหี้ย
มันบอโป
อ้อมอ้อม
อ้อม
เลย
ไก่ด้วยไอ้เหี้ย
เลย
มึงก็เล่นเร็ว
อ้อมไก่กว่ากูอีก
โอ้ได้ก่อนแล้วกูนำแล้ว
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
สิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
เจ็ดสี่ใช่ไหม
อ่าบุอ่ารับนำรับนำ
เจ็ดสิบ
กลางเลยกลางเลย
โกงไม่ได้ผมเป็น scoreboard
ล้างล้าง
กลางมาดิ
สามแต้มเฮ้ยเห็นเซ็ตขาดรู้ว่าจะเอาสามแต้ม
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
สิบเก้าเก้าสิบ
เก้าสิบ
ไปเล่นเล่นเองเล่นเองไม่มีอะไร
ดูคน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 
ใกล้ใกล้ใกล้บ้านมา
มองเพื่อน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 
กอด
กอดกอดจังบอล
กันนัด ไปไปไปเขา
เขาขอโทษมึงแล้วเขาบอกว่าไอ้เหี้ย
เก่าตาเลย
ขอโทษมึงแล้วขึ้นไปขึ้นไปถ่ายไปถ่ายไป
มองให้ไวตัดใจ
นี่
เฮ้ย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 
มั่ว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 
เยี่ยม
ดี ดีทุกอย่างเลยยกเว้นพี่แจ็ค
สิบเอ็ดสิบ
สิบเอ็ดสิบ
เฮียกูโดนเล็บใครวะเนี่ย
เล็บตัวเองว่า
เล่นตัวเองมา
ใช่ใช่
ตรงนะตรงดิ
ไปดิ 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 ไป ไป ไป
หมดรอร้อยเมตร
ไอ้สัตว์ลูกมึง
ไปแม่มารับแล้ว
นั่นแหละ
เอ้ย
เฮ้ย
สิบสองสิบเอ็ด
เอ้ยเค สวย กลับมา อ้าว เสียเปล่าเลย
ด้วยเยี่ยกราฟ
พี่แจ็ค
โอ้เช็ด
ไม่คุ้มเลย
ไม่กราฟ
โอ้โห ไม่งั้นยิงเองแล้ว
เป็นไงล่ะใครมาใกล้เฮียนัทอะ
ไอ้อะไร มึงเลี้ยงไปติดต้นไม้เองนะ
แม่แม่ใครมารับ แม่ใครมารับ
แม่ผู้ปกครองใครมาเปล่า
ไม่มีไม่มี เราโตกันหมดแล้ว
โอ้โหถึงพูดถึงว่าผู้ปกครองใครมาเปล่า
โอ้โหเลี้ยงไปติดต้นไม้เองมึงเลี้ยงเปล่า
สิบสองสิบเอ็ด
นอนฉีดแล้วมันเป็นไหน
สูสีสูสี
ก็มาโยนไปตอง
รับนำรับนำสิบสองสิบเอ็ดโยนโยนเวลาเนี้ยนะไอ้แจ๊ค
เรื่องเวลานี้ก็เลิกเที่ยงคืน
โยนกันสองคนนะนะไอ้เหี้ย
สี่คนมาสี่คน
มาหลายคน
สุดยอดเลยกัน
ต้องขึ้นเอ้ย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 ลูก้า ลูก้า ลูก้า
เปล่าเปล่าเปล่ามาก่อน
มาเองติดตัวมันเกินไปหรือเปล่า
เปล่าเปล่ามาก่อน
ล้มเอง
ตื่นเต้นเฮียอะไรจะโดนบล็อก
ลงเองลงเอง
จังหวะต้องหลอกหน่อยนะ
มันล้มเอง
เปล่าเทคนิค
ล้มเอง มันลื่นเอง
ไม่มันมันแอบด่าญาติอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่แต่จังหวะนั้นน่ะสอดสอดเอาจังหวะยากมากเฮียแว่นแม่งคุมอยู่เนี่ยไอ้เฮีย
ใช่ไหมมันแอบกระซิบอะไรบูลลี่อย่าให้เสียอะไร
เยี่ยมาเต็มอย่างนี้แล้วว่ะ
เออ
เงี้ยใช่ไหม
ถ้ามึงขึ้นก็อาจจะเจ็บไม่ก็โดนเลย
ต้องดึงต้องดึงจังหวะ
ใช่ไปกดดันบอลบอลที่มาร์คเขา
สองสิบเอ็ด
เตี้ยเลยเนี่ยแล้วมันมาบูลลี่เด็กมันจะเครียด แจ็คเอาตัวเองมาด้วย
เออ ต้องมาดิวะ เออไอ้เหี้ยเล็งซวบลงชิงแป้น
เออ
ยิงแป้นเป็นไง
สิบสี่
สิบสี่สอง
สิบสี่สิบสองเล็งสวบสัตว์ชิงแป้นลง
ปล่อยตามความรู้สึก
เออ ตะโกน
ยิงยังไงไม่ดีใจแต่อมยิ้ม
เหวอเหมือนเหวอว่าลงได้ไง
ไม่คิดว่าจะลง
สี่สอง
พี่ต้องเอาแล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ยพาขึ้นไปเลย
เร็วพาพาไปเลยพาไปเลยพาไปเลย
พาพาไปเลยพี่นูนเฮ้ย
เฮ้ย
สิบสี่เท่า
สิบสี่เท่า
นี่มันเลบอนเจมส์ชัด
สี่เท่าสิบสี่เท่า
เอาเท่า
คิงนูนไงฉายาคิงนูนไง
ไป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 
เออเรียบร้อยไอ้เหี้ย
สัน
เสียงนั้นหล่อเลยไอ้เหี้ย
มึงหลุดนะ
กูไม่ยอมยิงไอ้เหี้ย
ไปเดี๋ยวไป
เฮ้ยเอ้ย
โอ้
ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่เซตเซต
ไอเบส ไอเบสหมดความน่าเชื่อถือไปแล้ว
สิบหกสิบสี่
สิบหกสิบสี่
แย่แย่แย่แล้วชัด
พี่ดูกล้องได้ไหมใครออก
มึงต้องเห็นใจกูกูยิงชิงแป้นไม่เป็น
สิบหกสิบสี่
สิบหกสิบสี่
แจ๊ ทำอะไรเนี่ย
สิบหกกับสิบสี่
สิบหกสิบสี่บุกนำ
บุกนำ
เล่นเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดหรือสิบเจ็ด
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
หลัง
เฮ้ย
สามแต้มไม่ลงแหม่นึกว่าจะ rebound เอง
โอ้โห ใบแดง
ได้เพิ่ง
ใบแดง
เหมือนเลยอะเหมือนเหมือนตอนไก่อะเหี้ย
เพิ่งฟาวสอง เพิ่งฟาวสองเพิ่งฟาวสองถือว่าได้
มึงไปซ้ายก็ไม่ได้ขวาก็ไม่ได้เหี้ย
เติ้ลอย่าสมอยนี่เพิ่งฟาวครั้งที่สอง
ได้ได้ยังฟ้าได้อีกสาม
อ่าเพราะทุกครั้งเราไม่ได้พูดอะไรครับเพราะฟาว
แต่ไว้เดี๋ยวก็จบแล้ว
แค่สิบล้อวิ่งชนเอง
นี่ไง บอกอยู่ว่าสนามนี้ งูทั้งนั้น งูทั้งนั้นมึงต้อง
สิบหกสิบสี่
โดนฉกแล้วไอ้สัตว์
อะไรสิบหกสี่
แงบเลย
ไปไอ้เหี้ยหนึ่งงับกูอีก ไอ้สัตว์ไป
แงบงับตูดเลย
ไป งับกูว่าไอ้เหี้ยงับรองเท้ากู
โอ้โห เออ
ไอ้นัทตกใจยิง
เออกูตกใจ
สิบหก
สิบหกเท่า
สิบหกเท่า
ไอ้เฮียกูนึกว่ามันจะขึ้นเลยสัตว์
โอ้ยกราฟเล่นเร็วเว้ยกราฟเล่นเร็ว
อืมเดี๋ยวก็เสีย
เสียไอ้สัตว์
อืมมันสู้ มันยังสู้ไม่ได้จังหวะไวอะ
เฮ้ย
จับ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 
เซตเซตใหม่เซตใหม่เซตใหม่
เฮ้ยเป็นไงกราฟแข็งกราฟแข็ง
อะไรเนี่ย
เฮียอะไรวะ
ตกลงมันฟาวไหมหรือว่ากูออกหรือว่าใครออกกันแน่
ข้างมึงแน่นอน
ดังอึ้งอะ
ถ้ามึงทำไม่เสียสักเสียงเออสิบหกเท่า
ข้างมึงอะตัดออก เออ เอาดิ โอ้ช้า เอาละพี่นูนพาขึ้นไปเลยครับ
โอ้ยซ้อมซ้อมสิบจุดเลย จุดซ้อมด้วย
เซตเซตเซต
โอ้ยจุดซ้อมอีกแล้วเป็นทีเม็ด
เชี่ย
บังให้สุดๆแล้วพี่บางคนนี้ก็ป้อนเข้าปากเขา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้
เฮ้ย
ย
ไอ้ตบอัดเลยเว้ย
สุดยอด
จะลูกเก่าไง
เฮียสุดยอด
วางไม่ลง
สุดยอด
ไอ้เหี้ย
มันหมดพื้นที่ของมึงแล้วไอ้เตอร์หมดไวแล้ว
ใช่ผมก็ไปเอาบอลไปอ้อมอยู่
ไอ้สัตว์มาใส่หัวเลย
มึงต้องด่าเพื่อนมึงนู่น ไอ้มาร์ทนู่น
โอ้เข้า
มาดีนะ
สิบหกเท่าสิบหกเท่า สามแต้มต้องเอาแล้ว เห็นเปล่าเห็นซ้ายเปล่าแต่งบอลนานอีกฮะ
ไป
โอ้ดีดีดี
ขวาไอ้ซ้ายซ้ายซ้าย
เอาแล้วเมดเอาแล้วเมดลง
เอ้ย อ้าว
โอ้โห
บอลหล่นไอ้เหี้ย
สิบแปดสิบหกตรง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 
แปดหก อ๋อ
เมนร้องตรงนี่
ไอ้เหี้ยลองส่ง
ซ้าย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 
มึงไงไอ้นูนจับปุ๊บ
เรานำมา
มึงปล่อยลูก
สิบแปดสิบหกบุกอ่ารับนำรับนำ
สิบแปดหก รับน้ำรับน้ำ
จริงไหมเนี่ย
จริงจริง
ไอ้เหี้ยเป็นไปได้ไงวะ
เมื่อกี้พี่นูนไง
พี่ดูสิบแปดสิบหกรับนำ
พี่นูนอัดอัดเข้าไป
ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
สามแต้ม เกินกว่าเบี้ยว เกินกว่าเบี้ยวมาร์ท
ข้อมูลไม่ตรงข้อมูลไม่ตรง
ไม่ตรง
ทำแผนผิดอะทำแผนสีเขียวมาผิด
ผมว่า
เอาแล้วสามแต้มต้องเอาแล้ว
ผมแต้มต้องเอาแล้วพี่นูนในฝันเลยโลโก้
มึงขยับมาก็ได้แต่ถ้ามึงจะยิงอะ
จัดไปพี่นูนจัดไป เฮ้ยพาเฮ้ยพาพาขึ้นไปเลย โอ้ย
ยิง
โอ้
เฮ้ย
ย
สวยโอ้ยเหี้ยเอ้ย
เมื่อยิงพี่แจ็คยิงสามก็จบเลยไอ้เฮีย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับไปกันบังบังบังอย่าให้ขึ้นบัง
สิบแปดเท่า
สิบแปดเท่า
เอาแล้วเว้ย
สิบแปดเท่า
เมื่อกี้มันต้องจบที่พี่แจ็คแล้ว
เออ
แจ็คไม่ยอมยิง
เฮ้ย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 เขาจังหวะเจ็ดเค
พี่แจ็คยิงสามดิเกมพี่แจ็ค
ไม่ได้เก่าดัก
เฮ้ยครับ
เฮ้
เฮ้
ย
ย
เอาแล้ว
ยี่สิบสิบแปดเอาแล้วมึงเอาแล้วมึง
ยี่สิบสิบแปดกันสามกันสาม กันสาม
สามแต้มมีเกาไอ้มาร์ทนะ แล้วก็ไอ้นุ้ยไอ้เตอร์
เมกาไอมาร์ท ไอเตอร์ ไอเตอร์
แม่บอกคนได้ด้วยนะ
บอกเลยกูให้กูชี้เลย
ปรากฏว่าไอเติ้ลยิง
บอกคนได้ด้วย
ไอเติ้ลยิง
เติ้ลยิง
ไอ้นัดยิงนัดนัด
นัดนัดมึงต้องยิงนัด ยิงได้พี่แจ็ค
เดี๋ยวกูกันให้ด้วยไอ้สัตว์นัดมา
นัดไปยิงนัด
เฮ้ย
นัด
พี่
ทำยืนทำ
ยิงดิ
นูนโดนประกบเลย
อะไรนัด
โดนประกบ ดูดูดู
เหมือนไม่มีประโยชน์อะ
ไอ้นั่นร้องไอ้นั่นร้องโหย
ไม่มีประโยชน์
ไม่ประโยชน์นี่ไง
นี่
เหนียว
นี่ไง
ไงสามแต้ม
นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาแล้ว
โอ้ย ไปไปโอ้ยโอ้ย
เอาแล้วมึงเอาแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ช้า
เอาแล้วมึง เอาแล้วมึงพาขึ้นไปเลย
เอ้ยมันเว้ย มันเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยได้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 
มันเว้ยมันเว้ย
ไม่เปล่าหลังเข้า
กลับสู้ๆ
รับบอลแล้ว จับบอลดิ
เฮ้ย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 
จับบอล
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยเขาก็รออยู่ไอ้เหี้ย
เขา
คนคงบอลเลย
เขารออยู่ทั้งสามตัว
เขาก็รอแล้วมึงส่ง
เฮ้ยพี่แจ็คออกออกอาการ
ก็โอ้โหไม่มอง
พี่แจ็คออกอาการ
เจ็ดสิบแปด
แต้มเดียวพี่แต้มเดียวแต้มเดียว
แต้มเดียวพาขึ้นไปเลยก็จบแล้วพี่นูน
กลาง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 
ก็ถ้าพี่มีน้ำใจก็ให้เด็กยิงกันแค่นั้นเอง
สองแต้มเมย์สองแต้ม
สองพอ
ชูดแม่งเลยเหี้ยดูเลยครับดูเลยเออ
สวย
นูนเอาแล้วพาขึ้นไปเลย
เอาแล้วพาขึ้นไปเลยพาขึ้นไปเลย
จบที่กัน
เฮ้ยโลกไอ้ห่า
กูชอบตรงที่ว่าใจายไปใจายมาต้องไปจบที่ไอ้กันเลยกันก็บอกกูไม่ยิงแล้ว
ยิงไปเลยการอย่าไปกลัว
ทำไมไม่ยิงวะ
เออ มันจ่ายไปจ่ายมาแล้วมันจบที่ไอ้กันไงไอ้กันโล่ง
ยิงไปเลยกันถ้าจังหวะมีอะ
ยี่สิบเท่า
โคโลลูกโคโลลูกโคโลลูก
เออลูก ไม่นะ
เฮ้ย
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟเลย ชอบตัวที่ยิงลงแล้วแม่งไม่เอาไอ้เหี้ย
มึงอย่าช้าดิ โอ้โห เนี่ยมึงช้าเฮีย
มึงช้ามึงคิดช้าเกิน
มึงจะส่งคือก็ส่ง
คิดไม่ออกมองหาพี่นูน เออ มองหาพี่นูนดิ พี่นูนขึ้นไปได้ได้อะ
เป็นเซนเตอร์ที่เลี้ยงได้
เลี้ยงอย่างเดียว
แต่เลี้ยงไม่คล่อง
เลี้ยงอย่างเดียว พี่แจ็คสกรีนหน่อยพี่แจ็คสกรีนหน่อย
หลุดแล้ว ไอ้เหี้ยสามแต้ม
ไอ้เหี้ยแต้มเดียวมึงเอาสามจิตใจ จิตใจ
มึงมึงรู้สกอร์เปล่าไอ้กันมึงรู้สกอร์เปล่า
ไม่พี่แจ็คยิง
สกอร์มันเท่าไหร่มึงรู้สกอร์เปล่ายี่สิบเท่า
ซูม จากจะชนะไอ้ห่าแพ้ชิปหลุดหลุดหลุด
เรียบร้อยสัตว์ เรียบร้อย อ้าว
อ้าวเรียบร้อยเลย
เอาแล้วมึง เอาแล้วมึง เอามึง มึงจะแย่งคิงนูน มึงจะพาเลแล้วมึงเอาแล้วมึง
เช็ค ต่อบอลกลางคนนึง บอลกลางคนนึง
เอาแล้วเอาแล้วมึง
โดนโดนเอาเปล่า
ขึ้นไปเลย
เอียมันว่ะ
รวมแล้วรวมไปอยู่เลย
ถูกแล้วตัวนี้รอรอนานแล้ว ไอ้เตอร์มันตั้งใจมาฟาวเลยอยู่แล้ว
ไม่หยุดก็ลมดิพี่ยังจะใครหยุดอ่ะ
เปล่าเปล่า
อย่างนี้ใช้คำว่าตัดไม่ได้พี่ต้องเบรกสกรีนสกรีนให้
ผมว่าวันนี้ดีด
เอาใหม่เอาใหม่
พี่นูนสกรีนให้พี่แจ็คเร็ว
ใส่สิบเก้ามานี่ว่า ดีดเหลือเกิน
เล่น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 
โดน
มันตั้งใจมาฟาวเลยนี่หว่านะ
ฝาฝาจุดโทษสองลูก
จุดโทษสองลูกครับ
มีเยอะเหลือเกินนะใครช่วยฟังไอ้เมนหน่อยไม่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 เคลียร์ไม่ได้ไอ้กราฟหลังหลัง
เนี่ยดูไอ้กราฟเขาเป็นอะไร
โอ้มึงก็เข้าไปทำไม
กราฟมึงไปมึงจะเข้าไปทำไม
มึงไม่ได้เรียกเข้ามึงเขาอย่างนี้เข้า
อืม
กระช่องมันแคบอะไม่ให้เข้าได้ไง ช่องกว้างๆใครจะไป
อย่าเข้ามั่วดิเสียดาย
จาน
เอาแล้วมึงจบทีเมท
เฮ้ยเน็ตไม่ปั๊มว่ะโอ้
โอ้ยขึ้นจำแล้วจำแล้ว
มึงก็เข้า เออตรงหลังนี้
เฮ้ยมองมองมอง
เออ
ไปอ่ะ
ไอสัตว์
ไอ้เหี้ยบาสฝั่งเดียว
เรียบร้อยเฮียเรียบร้อยอยู่แล้ว นี่เป็นไงเกม
เกม
เลี้ยงก็เลี้ยงไม่ครบยังจะมันเลี้ยง.